เป็นไปได้ทุกโอกาสกับ All New Hilux Champ สวัสดีค่ะ เซลแอนนันนิชาค่ะ วันนี้แอนอยู่กับ All New Hilux Champ นะคะ ซึ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะ ในรุ่น All New Hilux Champ นะคะทุกคน เขามีให้เลือกถึง 5 เกรดรุ่น 4 สี 3 ขนาดเครื่องยนต์ค่ะ เขาถูกออกแบบมานะคะ ให้คุณลูกค้าเนี่ยได้เลือกใช้ตามวัตถุประสงค์ได้เลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ แอนอยู่กับในรุ่นเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล Attractive Package เขาเป็นรุ่นท็อปของรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 577,000 บาทเท่านั้นเอง แล้วในรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีออปชันอะไรให้คุณได้ใช้กันบ้าง เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตรงกระจังหน้ากันก่อนเลยนะคะ เขาถูกออกแบบมาให้เป็นแบบกระจังหน้าแบบสีแบบเขาเรียกว่าดำเมทัลลิก แล้วก็เป็นการแยกประกอบแบบ 3 ชิ้น ซึ่งอันนี้แอนรู้สึกเลยว่ามันเป็นข้อดีนะ มันทำให้เรื่องของการแบบถอดประกอบการแบบ service อะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งสมมติว่าต้องซ่อมอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่าย แล้วก็บำรุงรักษาได้ค่อนข้างง่ายนะ ตัวกระจังหน้านะ และสำหรับไฟอันนี้ที่เห็นนะคะ เขาเป็น LED นะคะ แล้วก็ยังมีตัวเขาเรียกว่าไฟส่องสว่างเวลากลางวันอะประมาณนี้นะคะ มาให้ด้วย อันนี้ก็ดูน่ารักดี แล้วก็ใช้งานจริงได้แบบขับกลางคืนอะไรมันก็แบบช่วยสว่างได้ดีด้วยนะคะ ตรงนี้ที่เห็นมันคือไฟเลี้ยวค่ะทุกคน เขาออกแบบมาให้อยู่นอกโคมของตัวไฟหน้า เพราะว่าเป็นการแบบเผื่อต้องซ่อมต้องดูแล มันก็คือเป็นชิ้นเดียวไปเลย ก็ดูแลง่ายไปอีก อันนี้คือหนึ่งจุดที่ชอบค่ะสำหรับตัวดีไซน์โลโก้นะคะ คือคันนี้เขาเป็นตัวท็อปอย่างที่แอนบอกไปเนาะ มันจะเป็นสีแบบเทาเมทัลลิกนะคะ แล้วก็ถ้าเทียบกับตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวท็อปนะ เขาจะเป็นสีเดียวกับตัวกระจังหน้าเนี่ยคือดำแบบล้วนไปเลยนะคะมาที่ตรงมุมด้านข้างกันบ้างค่ะทุกคน เขามาพร้อมกับปุ่มไฟเลี้ยวให้เห็นจากด้านข้างด้วยนะคะ นอกเหนือจากไฟหน้าเมื่อสักครู่นี้นะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวล้อนี่เป็นล้อกระทะสำหรับเผื่อใช้งานบรรทุกได้เลยนะคะ เป็นยี่ห้อยางที่ให้มาเป็นบริดสโตนนะคะ แล้วก็เป็นล้อกระทะขนาดขอบ 14 นิ้ว แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะคะ ก็คือระบบเบรก ABS แล้วก็ตัว EBD ด้วย ซึ่งก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจนะให้กับคนที่เป็นผู้ขับขี่ได้ด้วยเช่นกันค่ะกระจกมองข้างค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีกระจกที่ค่อนข้างขนาดใหญ่เลยนะ ทำให้มองเห็นรถที่กำลังจะต้องแซงจากเราไปในชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วมาต่อกันเลยที่ดีไซน์นะคะ ตรงนี้ เริ่มจากประตูที่แอนเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าดีไซน์ Retro Polygon นะคะ สโลแกนนี้ค่ะ ตั้งชื่อไม่ได้มาแบบเล่นๆนะ เป็นการตั้งให้ดูว่ารถคันนี้มีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยสามารถเข้าออกขึ้นลงได้ค่อนข้างจะสะดวกสบาย เดี๋ยวแอนลองเปิดประตูให้ดูนะคะ เอ้ยประตูเขาแบบมีน้ำหนักค่อนข้างหนักเลยนะคะ เดี๋ยวลองปิดให้ดูนะว่าเป็นยังไง ออกแรงเบาๆเองนะคะ มีความแบบตึบอะคือทำให้รู้ว่ารถมันแข็งแรงประตูมีน้ำหนักค่อนข้างจะหนักเลย ก็เป็นการทำสโลแกนมาให้รู้ว่าย้ำนะคะ Retro Polygon รถแข็งแรงแล้วก็ขึ้นลงสะดวก สะดวกยังไงมาเข้าเลยค่ะ ประตูเปิดออกมาแล้วนะคะ ก็เปิดได้ระดับประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวแอนลองขึ้นลงนะคะ เขาไม่ได้มีราวจับนะคะ ทุกคนแต่ว่า สามารถขึ้นลงอ่ะได้ถือว่าค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลย นั่งสบายค่ะทุกคน วัสดุก็เป็นเบาะหนัง นั่งแบบ เอนหลับสบายเลยค่ะ ตำแหน่งตรงนี้นะคะ เป็นฝาถังน้ำมันที่สามารถเปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วมีกุญแจล็อกด้วยนะทุกคน เขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็รองรับตัว B20 ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะ และสำหรับจุดเด่นของ All New Hilux Champ นะคะ เขาเนี่ยจะสามารถเปิดตัวฝากระบะเนี่ยได้ถึง 3 ทิศทางเลยค่ะ แต่ชิ้นนี้แอนปิดไว้เพราะว่าอยากให้เห็นว่าความสูงของพื้นปูกระบะชิ้นนี้เนี่ยเขาสูงประมาณไหน เวลาที่เราจะเพิ่มสัมภาระในการบรรทุกเนี่ยมันจะบรรทุกได้อีกประมาณไหนนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะเขาเป็นกระบะช่วงสั้นที่มีความยาวอยู่ที่2เมตร3นะคะ ถ้าเทียบกับรุ่นที่เป็นกระบะพื้นยาว ก็จะเป็นความยาวอยู่ที่2เมตร6ค่ะ แล้วคือดีไซน์เขานะเขาเป็นกระบะพื้นเรียบที่ถูกออกแบบมาให้ไม่มีตัวแบบความโปร่งของคิ้วซุ้มล้อสังเกตไหมคะ ก็ข้อดีเลยก็คือว่าให้เราเนี่ยไปออกแบบการใช้งานได้ตามให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของเราได้เลยค่ะ เดินทางมาถึงฝั่งห้องโดยสารกันแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าห้องโดยสารเปิดมาแล้วเจออะไรบ้างนะคะ คันนี้เขาเป็นกระจกแบบไฟฟ้าแล้วนะคะ เป็นแบบปรับแบบ ลงแบบออโต้แบบนี้เลย แล้วมีปุ่มจอยสติ๊กนะคะ ที่สามารถเอาไว้ปรับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ และไปต่อเลยสังเกตว่าตอนนี้มันจะมีปุ่มหน้าตาไม่ค่อยคุ้นเคย ซึ่งมันคือปุ่มไล่ระบบไอเสียนะคะ ฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยจะใช้งานตอนที่รถนะคะ จะโชว์สัญลักษณ์ตัวนี้ตรงหน้าปัดเรือนไมล์หรือที่ระยะเลขไมล์ประมาณ 40,000 กิโล ซึ่งที่ 40,000 โลเนี่ยเราก็จะนำรถมา service ที่ศูนย์บริการกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะแอนอยู่ในห้องโดยสารของ Hilux Champ เรียบร้อยแล้ว ด้วยดีไซน์เขาที่เรียกว่า Retro Polygon นะคะ เขาออกแบบมาห้องโดยสารมีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันแบบโปร่งโล่งสบาย คืออยู่ในห้องโดยสารแล้วเนี่ยนั่งแบบ รู้สึกไม่อึดอัดเลยต้องบอกแบบนี้นะคะ และที่สำคัญเขาให้ความปลอดภัยมาอย่างถุงลมนิรภัยนี่ก็คือให้มาแบบคู่หน้าเลยนะคะ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังที่แบบให้สัมผัส นุ่มสบายเลยอะทุกคน แล้วก็นั่งอันนี้คือปรับเอนได้สุดนะ ที่เอนประมาณ 45 องศาแหละก็นั่งสบายอยู่นะคะ และนอกจากนี้อีกหนึ่งจุดที่แอนเห็นเนี่ย ตรงนี้นะคะเขาเป็นดีไซน์ที่ ยังไม่มีหน้าจอ ซึ่งเขาคงจะให้เรามาดีไซน์เรื่องของเครื่องเสียงเอง ก็ไปดีไซน์เองแล้วกันว่าเครื่องเสียงอยากได้สวยแบบไหนเท่แบบไหนแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้วางแก้วน้ำได้ 2 จุดนะคะ อาจจะตรงนี้ วางเป็นโทรศัพท์เราก็ได้ แล้วก็ยังมีในส่วนของช่องเก็บของนี่ก็วางเอกสารวางแบบสัมภาระที่เราใช้อยู่อะไรเงี้ยได้เลยนะคะ ช่องแอร์ก็เป็นดีไซน์น่ารักน่ารักนะ คือในรุ่นท็อปเนี่ยเขาจะเป็นดีไซน์แบบสีห้องโดยสารเนี่ยตัดกับสีส้มแบบโทนส้มแบบชานมน่ารักน่ารักเลยนะคะอ่ะก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็อ่ะคันนี้เป็นรุ่นท็อปแบบที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะเขาก็เป็นเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีด ใช้งานง่ายๆนะคะ ฟังก์ชันเกียร์ออโต้ของรถโตโยต้านี่ใช้งานง่ายอยู่แล้ว จะแนวแบบขึ้นทางชันลงทางชันอะไรเงี้ยก็มีโหมดเกียร์สปอร์ตให้คุณได้ใช้งานด้วยเช่นกันนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับห้องโดยสารนั่งสบายแน่นอนค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากเป็นเจ้าของรถยนต์ All New Hilux Champ นะคะ จะนำไปใช้งานในรูปแบบของแต่งแนวสตรีทนะคะ จะเป็นรถค้าขายเคลื่อนที่แต่งแนวโลจิสติก หรือว่าจะเอาไปทำเป็นแบบสายแคมปิ้งรถบ้านนะคะ เลือกใช้งานได้ตามความต้องการได้เลย ติดต่อพวกเราได้นะคะ ทีมงานฝ่ายขายที่ Toyota Premium สำนักงานใหญ่พลายชุมพล มา test drive ได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมและการติดตามสำหรับ Toyota Premium พลายชุมพลของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ